วัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะ มาวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเครื่อง ข้างหลังนี้กัน ผมบอกเลย ราคาพูดถึงราคาก่อนดีกว่า 26,990 บาทนะครับ 26,990 บาทนะครับ มาเรามาดูสเปคกันดีกว่า เดี๋ยวดูตรงนี้ก็ได้ ผมแกะบอร์ดออกมาอยู่ตัวหนึ่ง เพราะผมต้องประกอบใหม่หนึ่งตัว เพราะว่าเขาจัดสายมาไม่สวยก็เลยต้องรื้อทำใหม่หมด อ่ะ CPU ครับ จะเป็น Ryzen 9 ครับ 7950X ครับ Ryzen 9 7950X ครับสำหรับตัวนี้นะทุกคน Ryzen 9 7950X 16 core 32 thread RAM ครับ DDR5 16 GB bus 4,800 แล้วก็ M.2 จะเป็น WD Blue SN 570 ใช่ไหม570 หรือ 550 วะ น่าจะราวๆนั้นแหละทุกคนขนาด 500 จิกใช่ แล้วก็บอร์ดตัวนี้จะเป็น MSI MAG B650 M Mon แล้ว Monstar ป่ะ Wi-Fi ตัวนี้ซับ Wi-Fi 6E ด้วยนะครับ บอร์ดตัวนี้ CPU Ryzen ตัวใหม่ๆ ก็จะเป็นแบบนี้ sink แบบนี้ นี่ถ้าดูเดี๋ยว sink จะเป็น sink แบบนี้ กล่องไม่มีเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่า Ryzen เนี่ยเขาจะเอาเลข SN นะตีกับตัวกระดองของ CPU เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเราดู CPU มา เดี๋ยวผมแกะให้ดู เว้ยเว้ย แต่ก่อน AMD เขาจะเป็นแบบ AM4 ที่เป็นเข็ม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 อ่ะไอเข็มนั้นอมตะมากเลยนะ ใช้มาตั้งแต่Pentium สมัยก่อนแล้วก็เป็นเข็ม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 แบบนั้นอ่ะ เวลาใช้เป็นนานๆเนี่ยพอถอด sink ออกเนี่ย เข็มแม่งชอบงอ แล้วก็ต้องเอาอะไรเล็กๆมานั่งดัดมัน ผมเป็นประจำฮะนั่นอันนั้นคือ AMD ของแท้ นี่ AMD ของปลอม นี่ดึงออกมาขาไม่งอนะ เพราะมันไม่มีขา มันจะเป็นเหมือนของ Intel เลย แต่หน้าสัมผัสมันจะเป็นแบบเนี้ย ไอตัวที่มันเป็นตัวลวดทองแดงข้างในจะเป็นแบบนี้ มันจะไม่ได้เหมือน Intel 100%นะครับ แต่มันก็จะคล้ายๆแหละทำแบบเดียวกัน Ryzen 9 7950X น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ power supply จะเป็น 650 วัตต์ 80 พัทโก หมดเลย 650 วัตต์ 80 พัทโก หมดเลยนะครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด จะมีตัวเนี้ยที่เป็น 27990 เนี่ย มีทั้งหมดกี่ตัว 4 ตัว มันจะราวๆนี้ แล้วก็ส่วนอีก 2 ตัวเนี่ยจะเป็นสเปคอื่น แต่ไอสเปคนั้นเดี๋ยวขายที่หลัง เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน ไอตัวอีก 2 ตัวนั้นเดี๋ยวที่หลังเลย เดี๋ยวเอาตัว 4 ตัวนี้ก่อนนะครับ 26,990 บาท ผมว่าไม่ต้องเทียบกับมือหนึ่งหรอก ถ้าจะเทียบกับมือหนึ่งไม่ต้องเทียบทั้งหมดหรอกครับ เทียบแค่ CPU กับบอร์ดก็พอแล้ว CPU กับบอร์ดราคาก็เกินราคามือสองแล้วนะครับผม ถ้าไม่เชื่อลอง test ดู ลองเทียบดู ลองเข้าไปเทียบในเว็บได้เลย แอดไว้ยังมีขายนะ CPU ตัวนี้ เพิ่งออกมาปีเดียวเองมั้ง Ryzen 9 ตัวเนี้ย 26,990 บาท ผมบอกเลยว่าไม่คุ้มตรงไหน ผมว่ามันคุ้มมากเลยนะ จริงๆผมสามารถขายในราคาที่แพงกว่านี้ผมก็ขายได้นะ แต่ผมก็ขายเท่านี้ดีกว่า เหมือนแบ่งกันนะครับทุกคน ก็ผมจะลงพร้อมกันหมดเลยทั้งในกลุ่มแล้วก็ใน YouTube เดี๋ยวก็จะอัพคลิปพร้อมกันเลยได้ขายพร้อมกันทีเดียวเลยนะ แล้วก็ชุดน้ำจะเป็น Deepcool ครับมาดูตรงนี้ก็ได้ อันนี้คือผมใส่ การ์ดจอเข้าไป test นะ เพราะว่าตัวเครื่องมันไม่มีการ์ดจอมานะครับ เคสจะเป็นของทาง MSI นะ มีพัดลม RGB อยู่ตัวเดียวเลย เขาน่าจะเอาออกไปมั้ง เพราะจริงๆตัวนี้น่าจะให้มาเยอะกว่านี้นะ Power Supply 650 วัตต์ 80 Plus Gold ครับ ผมบอกเลยว่าจบจริงๆ บอร์ดตัวนี้ใส่ M.2 ได้ 2 ตัวนะครับ รับ bus แรมสูงสุดได้อยู่ที่ 7,600 เลย บอร์ดแบบนี้ก็ 8,900 นะทุกคนราคาที่ผมเห็นบานาน่าขายอยู่ตอนนี้ 8,900 แต่ที่อื่นผมไม่เห็นนะ เพราะผมเห็นอยู่แค่ที่เดียว ก็ลองเอาชื่อรุ่นไปเช็คดู CPU 21,000 กว่าบาทอะสองอย่างนี้รวมกันก็เกือบ 30,000 แล้วนะ แต่อันเนี้ย 26,990 โอ้ถูก มาก ถูกว่าไม่รู้จะถูกยังไง อ่ะ เดี๋ยวเราไป test เกมกันดีกว่า ไปทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันใน FiveM ดีกว่า เฮ้ย ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องตัดหรอก นี่ ลืมไปเข้าไว้แล้ว 4080 Super ครับ กับ Ryzen 9 มันก็เหลือแหละทุกคน ผมแค่ test ให้ดูเฉยๆว่า FiveM ไม่โดนแบนนะ เขาเล่นได้นะครับ ปกติประเทศที่ test ก็ private city คงไม่ต้อง test setting หรอกเนาะ เพราะว่าจริงๆ ถ้าใส่การ์ดตัวนี้มันสุดทุกอย่างได้อยู่แล้วครับ แต่ผมบอกเลยว่า CPU เนี่ย usage 15% ผมบอกเลยว่าวันนี้ที่เราจะ test กันเนี่ย ไม่มีเกมไหนหรอกที่กิน CPU ตัวเนี้ย ที่กิน CPU ตัวเนี้ยได้ถึง 100% อ่ะ ไม่มีหรอกครับ ส่วนใหญ่ก็จะ อยู่ราวๆนี่แหละ อาจจะมีตอนโหลด shader เฉพาะบางเกมนะ ก็จะประมาณนั้นแหละทุกคน ความร้อนต้องพูดตามตรงเลยว่าชุดน้ำ2ตอนกับ Ryzen 9ร้อนนิดนึงนะครับ คือเจ้าของเครื่องเก่าเนี่ยเขาเป็นบริษัทนะ เจ้าของเป็นคนจีน คือเขาไม่ได้ว่าจะใช้งานอะไรมันหนักหนามากอ่ะเขาก็เลยประกอบมาเท่านี้ แต่ทั้งหมดอ่ะที่บริษัทเขาที่ผมไปดูมันมี 30 กว่าตัวนะครับ อันนี้ผมแบ่งมาล็อตแรกอ่ะคือ 6 ตัว ส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเขาจะต้องไปเคลียร์ข้อมูลกับเคลียร์งานของเขาก่อน แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแบ่งมาให้เรื่อยๆ ตอนที่เขาเคลียร์เครื่องกับเคลียร์บริษัทเขาเสร็จนะครับ ก็จะประมาณนั้น เดี๋ยวก็จะมาเรื่อยๆแหละ จนกว่าจะครบ 30 ตัวแหละ แต่จริงๆมีทั้งหมด 30 กว่าตัว ประมาณนั้น วันนี้ก็มา 6 ละ ก็น่าจะมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเขาเคลียร์อะไรเสร็จเขาก็จะติดต่อมา เราก็รับเรื่อยๆ เพราะว่ามันมีงานมีอะไรอยู่ด้วยแหละ อันนั้นก็คราวนี้ที่เขาคัดออกมาคือลบข้อมูลล้างอะไรเสร็จก็จะเป็นแบบนี้แหละ ค่อยๆทำเพราะว่าคนเขาไม่ได้เยอะเนาะ ไปผมว่า FiveM มันสบายอยู่แล้ว <laughs> ที่ผม test ให้ดูคือมันเข้าได้นะ เครื่องไม่ได้โดนแบนนะครับ แล้วจริงๆเครื่องบริษัทเขาไม่ได้ใช้เล่นเกมหรอกฮะ เล่นเกมอะไรประกอบที่30 ตัว 30 ตัวเครื่องเป็นล้านนะทุกคน ถ้าประกอบพร้อมกัน 30 ตัว ราคาเป็นล้านนะ เขาประกอบมาทำงานนะ เป็นเครื่องบริษัทแต่ราวๆนี้ ไปทุกคนเราไปที่เกมอื่นกันดีกว่า FiveM มันน่าจะสบายสบายอยู่แล้วครับ ไม่ต้อง test อะไรเยอะหรอก FiveM CPU โหดๆผมว่าต้องไปซัดเกมโหดๆมาอย่าง Cyberpunk ไปเดี๋ยวไปเจอกันใน Cyberpunk ครับตัดก่อนตัดครับ ทุกคน Cyberpunk ดีกว่าเกมนี้มันซัด CPU โหดอยู่ผมจำได้ว่ามันกินโหด จอ 2K 4K ผมไม่มีนะทุกคนผมเอาเลยเอาจอ Full HD มา test นะแต่จริงๆมันก็จริงๆมันต้องไปมากกว่านี้แหละจริงๆพวก 480 อะไรพวกนี้เขาแนะนำพวก 4K แล้วล่ะ แต่ไม่เป็นไรเราปรับไปเลย Ray Tracing Overdrive ครับผม สุดมีอะไรสุดอีกไหมผมจำได้ว่ามันมีอันนึงปรับให้เป็นวิกลจริตได้อีกอ่ะนี่ไง คุณภาพการสะท้อนบนพื้นที่ของหน้าจอนี่ปรับให้เป็นวิกลจริตไปเลย Frame Gen on ทุกอย่าง on โอ้ยถ้าใครจริงๆนะถ้าใครใช้จอ Full HD และใช้การ์ดพวกนี้นะนี่ทุกคนดู160เฟรมตอนนี้ไปเดี๋ยวลงไปดูเมืองข้างล่างกันดีกว่า ผม Cyberpunk ผมติดมานานแล้วเนี่ย แต่ก่อนมันบั๊กมันเยอะไงผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นบั๊กมันเยอะแต่พอตอนนี้บั๊กมันหายหมดแล้วอะ เกมแม่งเฟี้ยวแล้วอะ แล้วยิ่งมาพร้อมกับซีรีส์ <laughs> แต่งตัวอะไรของมันวะเนี่ย อะไรเราต้อง รอแล้วน้อง นี่อันนี้รอละป่ะ ถ้าใครได้ดูซีรีส์ ถ้าใครได้ดูซีรีส์เนี่ยทุกคนน่าจะรู้กับตัวนี้นะ อันนี้คือ Militech Apoki Sandevistan นะครับ Sandevistan เราจะหยุดเวลาได้นี่เราใส่บิวแบบพระเอกเดวิดเลยอะ เนี่ยเราจะวูบอย่างนี้ได้อะ เนี่ยเราจะทำแบบนี้ได้แหละชะลอเวลาแหละ <laughs> โคตรเฟี้ยว โคตรอิน เสียดายเราในเกมมันจะเป็นวิกลจริตไซเบอร์ไม่ได้แต่เราก็ทำให้ตัวเองเป็นวิกลจริตได้อะในการไล่ฆ่าชาวบ้านเขาไปเรื่อยๆ เราไล่ฆ่าเขาไปเรื่อยๆนี่เราก็เป็นวิกลจริตไซเบอร์แล้วครับ เราทำแบบนี้ได้นะอย่างเฟี้ยวเลยแหละ นี่4 ดาวแล้วทุกคน ลื่นจริงๆถ้าใครหาพวก 70 Ti 80 เลยพวกนี้มาใช้อ่ะอย่างได้อ่ะ โอ้ยอย่างลื่น มีดอันเดียวเราก็คิวได้หมดนะ อ้าวบัก <laughs> เฮ้ยไอ้นี่มาแล้ว ไอ้หน่วยบ้าเนี่ยมาละเราก็เอาเลยไปกลัว โอ้โหอย่างอึดเลย โอ้โหอย่างอึดเลยว่ะ โอ้โหจะตายแล้วจะตายแล้วฮิวขึ้นมาก่อน เอาดิอย่างเงี้ยได้ทั้งวันละบอกเลย เพิ่มเลือดก่อน โอ้เรียบร้อยอ่ะสุดท้ายเราก็แพ้พวกนี้ <laughs> ลื่นทุกคนใครหาการ์ดอะไรมาใส่ก็สบายอ่ะ อันนี้ Ray Tracing Overdrive นะ สุดทุกอย่าง ใครที่ใช้แบบเอา 4080 อะไรมาใส่ แต่ 4080 4070 ผมแนะนำให้เพิ่ม power นะคนที่ใส่อยู่ไป 650 วัตต์เองทุกคน <laughs> ที่ใส่อยู่เป็น 650 วัตต์เอง เพิ่มดีกว่า ถ้าจะใส่แบบ 8090 ต้องเพิ่มฮะ แล้วก็เพิ่มแรม เพิ่มอะไรแบบเนี้ย อัปเกรดได้ต่อยอดได้ทุกคนชุดนี้ เอาไปอัปเกรดได้เลยสำหรับ Cyberpunk สบายทุกคน หายห่วง CPU มันรับได้อยู่แล้วครับ เหลือๆ และ CPU ยังไม่ได้ตกรุ่นด้วย ปัจจุบันนะ ยังมีขายอยู่ใน Advice JB มีขายกับทุกร้าน 21,000 กว่าบาทแล้วราวนี้เฉพาะ CPU นะ อันนั้นคือราคามือหนึ่งนะครับ บอร์ดก็ถ้าซื้อมือหนึ่งก็ 8,000 ตีไป 7,000 แล้วกันนะ มือหนึ่ง บวกส่วนลดอะไรพวกนี้ด้วย ลดเลขเบิ้ลอะไรแบบเนี้ย 6-7,000 ถ้าจะประกอบมือหนึ่งนะ ประมาณนั้น อ่ะ เกมอะไรต่อดี ไป The Last ดีกว่า ไปครับตัดก่อนไปเจอกันใน The Last จริงๆ ซับทุกเกมตัดครับ ไปทุกคน The Last ต่อดีกว่า ผมไม่ได้โฟกัสเรื่องเฟรมนะ ผมโฟกัสเรื่องตัว CPU อะ CPU usage 36-37% ครับ เหลือทุกคน The Last เนี่ยผมต้องโหลด shader ก่อนนะ แต่เชื่อไหมผมโหลด shader แป๊บเดียวเสร็จเลย <laughs> ไม่นานอะ ไอตอนที่ผม test 13 400F 13 500 ยังนานเลย อันนี้โหลดแป๊บปุ๊บ แป๊บเดียวเสร็จเลย เร็วกว่าเยอะเลย โหลด shader ไม่ถึง10นาทีได้บ้างที่ผมโหลดเมื่อกี้เนี้ย เมื่อกี้ที่เพิ่งเข้ามาเขาเข้ามาให้ผมโหลด shader ใหม่อะ ทางไหนวะ ผิดทางวะเนี่ย ทางนี้วะเนี่ย หลงทางอะเนี่ย <laughs> The Last of Us Part 1 นะ CPU มันก็เหลือแหละ นี่คือผมใส่นี่ให้เลยนะ คือเรา test จอ Full HD เลยเนี่ย มันจะได้กิน CPU เยอะๆแหละ แต่เราสรุปแล้วกินเนี่ย 40 กว่า 30 น่าจะราวๆนี้แหละ ผมบอกเลยว่ามันเหลือ เหลือจริงๆ หน้ากากฉันแตกอ่ะ มันจะให้เรายิง ยิงก่อนเลยไม่ต้องขอ เพราะเรารู้ว่าเล่นมาบ่อย เหลือ ผมบอกสบายครับ The Last 30 กว่า 40 เอง เมื่อกี้ไซเบอร์พังก็กินเท่าไหร่ กินนิดเดียวเอง ผมก็ลืมดูมัวแต่ไปนั่งตีไอ้พวกตำรวจพวกนั้นอยู่มัวแต่เป็นวิกลจริตไซเบอร์อยู่ <laughs> ลืมดูเปอร์เซ็นต์เลย ไปทุกคน เหลือ The Last ก็เหลือ ผมบอกเลยใครจะเอาการ์ดตัวไหนมาใส่ก็ได้ CPU ตัวนี้เขาซับหมดแหละฮะ จะใส่ 4090 เลยก็ได้ ซับ แต่อาจจะต้องเปลี่ยน power นะ แล้วก็เพิ่มแรมเพิ่มอะไรนิดนึงอะไรแบบเนี้ย ถ้ามีงบหน่อยเปลี่ยนชุดน้ำด้วยก็ดีครับ เอาชุดน้ำตัวนี้ไปขายทิ้งมือสอง แล้วก็ซื้อชุดน้ำ3ตอนดีๆมาใส่ อย่างพวก EK พวก ริวจงริวจินอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าความร้อนเขาสูงครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าความร้อนสูงเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน นี่อะไรอีกอะที่กิน CPU Spider-Man เนี่ยผมว่ากินอยู่ ไปเดี๋ยวไป test Spider-Man กัน น่าจะพอล่ะ เพราะว่าที่ผม test มาผมบอกเลยว่ามันเหลือด้วยซ้ำอ่ะจริงๆ เหลือเลยอ่ะ เหลือมันแรงเหลือใครจะซื้อไปทำงานก็ได้นะ ตัดต่อ render เพราะว่าพวก Ryzen 9 หรืออะไรพวกเนี้ยเขา ออกแบบมาให้ทำงานประมาณนั้นอยู่แล้วแหละ ออกแบบมาให้ทำงานพวกตัดต่อ render ทำได้หมด หรือจะเอาไปเล่นเกม เอาไป stream ก็ได้ ก็ทำได้ไหวอยู่อะ เอาจริงๆนะ ถ้าเทียบกับพวก Ryzen 7อะผมว่าเล่นเกมอย่างเดียว Ryzen 7 Ryzen 7 ตัว 7,000 อ่ะ 7,000 ซีรีส์ตัว Ryzen 7 อ่ะก็เหลือแล้วอ่ะทุกคน อันนี้ Ryzen 9 อ่ะ ก็ยิ่งเหลือเข้าไปอีกอ่ะ Ryzen 7 7600X นี่ก็เล่นกันแรงแล้วอ่ะ ไหนเนี่ยแป๊บนึงนะผมหาก่อน เมื่อกี้เราจะ test อะไรนะอ๋อ Spider-Man Spider-Man กันไป Spider-Man น่าจะเกมสุดท้ายแล้วดีกว่า ให้เราจะได้รีบลงขายกันเดี๋ยวจะค่ำเนาะนี่ก็2 โมงจะครึ่งละ ให้เข้าให้2 โมงจะครึ่งแล้วต้องรีบ จะได้ไปขายกัน ผมจำได้ว่า Miles Morales เนี่ยเขากิน CPU อยู่นะ กินตัวไหนไม่รู้ที่รู้ขึ้นมาตัวนี้ผมคิดว่าไม่ถึง60ผมว่าอาจจะ30 40 50เนี่ยเรทนี้แหละ50ถึงหรือเปล่าไม่รู้เลยซ้ำเราต้องไปลองดูแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ถึงหรอกมั้ง เดี๋ยวลองดูดีกว่า จะได้ ชัดเจน นี่ไงเห็นไหม <laughs> ไปที่ไฮหมดเลยเนี่ย จอ Full HD ทุกคน190 เฟรมอันนี้กับ4080นะ นี่จริงๆเห็นไหมไม่ถึง50จริงๆด้วยผมบอกแล้วไม่น่าถึงหรอกก็30อ่ะผมคิดว่า40อ่ะผมให้40เลย เบนเนอร์แมนนี่เขากิน CPU เอาเรื่องอยู่นะ เพราะถ้าใช้ i3 Gen 12 ที่เราเคย test กันก็ซัดกัน100อ่ะทุกคนตอนนั้นที่เรา test กันอ่ะ i5 ก็อาจจะประมาณ 50-60 อ่ะ ที่เรา test กันนะ นี่ไงไม่เกินผมบอกแล้วไม่เกินถึงให้ถึง50หรอกอยู่30กว่าเท่านั้นเอง ไปไหนๆก็เกมสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไปตีกับเขาหน่อยดีกว่า ผมคิดว่ามัน เอาไปต่อพวกเอาไปซื้อการ์ดแบบ 4060 Ti เพิ่มอย่างเงี้ยผมว่า ได้เลยนะเฟี้ยวเลยอ่ะจะได้ไม่ต้องอัพอะไรด้วยเนาะ ก็แต่ถ้าเราไปการ์ดใหญ่กว่านั้นอ่ะบางตัวอาจจะต้องเปลี่ยน power นะ โอ้ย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 ไม่เป็นไรนี่ก่อน <laughs> เตะลงไปเลย เห็นไหมก็ไม่ถึง40นาทีโอ้ยหลบ นี่ไงลงไปเลย นี่ สบายสบายสบาย ลื่นๆแต่เสียงพัดลมมันดังนิดนึงนะเพราะเป็น2ตอนทุกคนพัดลมไอตัวปั๊มตัวชุดน้ำอ่ะ แล้วจริงจริงๆพวก Ryzen 9ถ้าจะให้เหมาะจริงๆต้องเป็นพวก3ตอนตัวเทพๆอะครับ เหมือนกันเลย i7 i9 ก็เหมือนกัน ผมเข้าใจเขาแหละเพราะว่า เขาประกอบทีเยอะๆอย่างเงี้ยคือเป็นบริษัทนะครับเขาก็แค่เอามาทำงานแต่อาจจะทำงานเกี่ยวกับการ render หรืออะไรแบบประมาณนั้นแหละ ก็เลยใช้ CPU ที่มัน แรงนิดนึงอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าถามว่าในหมวดหมู่ของเกมเมอร์เลยเนี่ยพรบ gaming เนี่ย เอาตีตามพรบ gaming ที่เขาบัญญัติเอาไว้เนี่ยฮะไม่เหมาะสมกันนะครับ หนึ่งคือไม่เหมาะสมตรงที่ว่าไม่ได้เป็นบอร์ดตัวท็อปครับสองไม่เหมาะสมตรงที่ว่ามันไม่เป็น power 1,000 วัตต์ฮะสามไม่เหมาะสมที่ว่ามันเป็นชุดน้ำแค่2ตอนนะ นั่นแหละครับที่มันไม่เหมาะสมสำหรับพรบเกมเมอร์ที่ได้บัญญัติเอาไว้นะฮะอันนั้นคือไม่เหมาะสม การเหมาะสมทุกอย่างเลย คือทุกอย่างต้องสุดหมดนะถ้าเราเล่นสุดนะแต่อย่าลืมนะครับมันมีสิ่งที่เรียกกว่าสุดกว่าอุปกรณ์ สุดกว่าบอร์ด Z สุดกว่า Maximus รู้ไหมคืออะไร คืองบของเราอะ <laughs> อันนี้เรื่องจริงครับ ถ้างบของเราถึงจะสุดแค่ไหนก็ได้แต่ถ้างบเราไม่ถึงและเรายังคงอยากที่จะได้ CPU ตัวเนี้ยมันก็จำเป็นที่จะต้อง save งบทุกคนมันอยู่อันนี้คือพูดกันจริงๆเลยนะ ถูกไหม ถามว่ามันพอดีไหมก็ไม่พอดีหรอกครับ ถามว่ามันสมควรจะใส่ไหม ถ้าถามผมนะเอาความคิดของผมเลยนะ ซึ่งถ้าผมมีเงินน่ะ ถ้าผมมีเงินที่จะประกอบเนี่ยผมจะประกอบอะไรก็ได้ทุกคนผมจะเอา Celeron มาใส่กับบอร์ด Maximus ของ ROG ก็ได้ ใส่ชุดน้ำ EK ใส่ชุดน้ำเปิด Corsair โดยที่ใช้ CPU แค่ Celeron ก็ได้ ผมจะซื้อ 4090 ตัว Maximus ที่เขาเพิ่งออกมาโหดๆตัวแสนมาใส่กับ CPU Celeron ก็ได้ฮะ เพราะฉะนั้นถามว่าความพอดีมันมีความพอดีอยู่ครับ เราจะซื้อแบบไหนก็ได้ให้มันพอดีแต่ต่ำเกินไปมันก็จะทำงานไม่ดี แต่ถามว่าตามทฤษฎีแล้วเราเอามาใส่ทำงานได้ไหมได้ฮะ คุณซื้อ i9 มาคุณใส่กับบอร์ด H ใช้ได้ไหมใช้ได้ครับเปิดติดฮะแต่ถามว่ามันพอดีไหมไม่ครับ แต่ถ้าคุณพอใจทำได้ไหมได้ฮะ เพราะว่าในเว็บของทางผู้ผลิตเขาเขียนไว้อยู่แล้วว่ามันใช้ได้ <laughs> ก็คือใช้ได้ครับทุกคน แต่ถ้าถามว่าเหมาะสมไหมไม่ฮะไม่เหมาะสม อายุใช้งานจะลดไหมก็อาจจะครับถ้าสมมุติว่าไฟที่ภาคจ่ายไฟมันจ่ายไม่พอก็มีสิทธิ์ที่จะลดนะอายุใช้งานก็มีสิทธิ์ที่จะลดหรือบางทีอาจจะใช้ไม่ได้ก็แต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นว่ามันจะใช้ไม่ได้นะผมว่ามันก็น่าจะใช้ได้นะ เอาจริงๆเดี๋ยวคุณจะหาว่าผมโม้ ผมเอา H610M มาให้ดูก็ได้เอาของยี่ห้ออะไรดีอะ ASUS ก็ได้อะ MK นะทุกคน เอาอย่างนี้ดีกว่าผมเอา Gigabyte ก็ได้ที่ราคาไม่แรงมาก H610 MK ก็ได้ การสนับสนุน CPU ที่รองรับ เนี่ย ใส่ได้ไหม ได้อะ <laughs> มันจะไม่ได้ได้ไงผู้ผลิตเขาเขียนว่าใช้ได้ คือใช้ได้ แต่ถามว่าเหมาะสมไหม ไม่ครับ ไม่เหมาะสม มันใส่ได้อย่างไร 94 900 KF 4900 1900K เนี่ย คือซ็อกเก็ตมันใส่ได้ทุกอย่างก็ใส่ได้ครับทุกคน แต่ถามว่าเหมาะสมไหม ไม่ครับ ไม่เหมาะสม แต่ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ครับ เพราะถ้าใช้ไม่ได้ เว็บผู้ผลิตเขาคงไม่มาลงไว้หรอกฮะใช้ได้ครับ แต่ไม่เหมาะสม ต้องบอกเลยว่าไม่เหมาะสม ก็อย่าหาทำเลย แต่ทำได้ไหม ถ้ามีตังค์ทำได้ครับ เพราะอย่างที่ผมบอกคุณมีตังค์คุณจะทำอะไรก็ได้ คุณจะซื้อ Celeron มาใส่กับ 4090 ก็ได้อะ <laughs> ไม่มีใครว่าทุกคน ก็จริงๆแล้วอ่ะ คนที่เขาใช้งานตัวนี้ คือเขาไม่ได้ใช้งานอะไรเยอะ ซึ่งมันไม่ได้กินอะไรมาก เขาคิดว่าเขาประกอบมาเท่านี้ก็น่าจะพอ ก็น่าจะประมาณนั้นแหละ แต่ถ้าใครที่ไม่พอใจหรืออยากจะอัปเกรดเพิ่มได้ไหมได้ครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์คุณสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว คุณไม่พอใจบอร์ดนี้ คุณก็ขายบอร์ดนี้ทิ้งมือสองแล้วไปซื้อบอร์ดตัวอื่นมาใส่ มันใส่ได้หมดครับ อุปกรณ์พวกนี้มันอัปเกรดได้ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ ขอแค่เรามีเงินที่จะซื้อมันมาเราใส่ได้หมดนะทุกคน ประมาณนั้นเลย แต่อย่าถามถึงความเหมาะสมเลย มันไม่เหมาะสมกันหรอกครับ ขนาดผมเองผมก็ยังไม่เคยทำนะ แต่อยากลองเหมือนกันนะ ไว้เดี๋ยวผมถูกหวยก่อน เดี๋ยวผมจะไปซื้อ Celeron มาสักตัวหนึ่งมาใส่กับ 4090 ตัวท็อปดู มันเล่นไม่ได้หรอก <laughs> แต่มันก็เข้า YouTube ได้นะ มันเล่น ไป วันนี้ได้เอาพอเท่านี้แหละ ตัวนี้ 26,990 บาทครับผม 26,990 บาท สินค้ามี 4 ตัวนะครับ ที่เป็นสเปคแบบนี้ อีก 2 ตัวมันจะแตกต่างกันด้วยเรื่องของแรม แล้วก็เพราะแรมมันเป็นตัวที่ดีกว่า ราคาตัวนั้นอาจจะเพิ่มขึ้นมานิดนึง แต่ 2 ตัวที่มันเป็นแรมคิงตันอะไรพวกนี้ยังไม่ได้ test ก็เดี๋ยวรอผม test ก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะค่อยลงขาย แต่ขาย 4 ตัวนี้ก่อน เหมือนกันหมดเลยนะครับ เคสเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันเหมือนกันทุกอย่างเลย เหมือนแฝด4เลย 26,990 บาทครับผม ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ เอ้ย อย่าเพิ่งลืมอีกอย่างหนึ่ง ก็ถ้าสมมุติว่าสินค้าจำพวกนี้มันหมดเร็วเนี่ยทุกคน คือที่ผมคุยกับเขาไว้ที่เหมือนกับที่ผมบอกไว้ตอนต้นคลิปว่าเขาจะค่อยๆแบ่งทยอยออกมา ก็ถ้าสมมุติรอบนี้ไม่ทันก็ไม่เป็นไรยังมีอีกหลายรอบ ก็เดี๋ยวต้องรอเขาเคลียร์งานเสร็จแล้วเขาก็จะโทรเรียกผมไป ก็จะประมาณนี้ต้องรอให้เวลาเขานิดนึงแต่ถามใจผมนะ ผมอยากเอามาหมดเลยนะ คือถ้าเอาให้ผมหมดได้ผมก็เอามาละ แต่ก็ไม่เป็นไรครับว่าเข้าใจอยู่ครับ เขาจะมีเคลียร์งานเคลียร์นู่นเคลียร์นี่ก่อนก็ต้องรอ ถ้าชุดนี้หมดก็อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะมาใหม่ อ่ะไปแล้วทุกคนไปจริงๆแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ